สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณโต้ง
สวัสดีครับอาจารย์ต้น
ครับผม วันนี้มีอะไรคุณโต้ง
วันนี้นะครับใน part ของฮ้องขวัญรันนิ่งนะครับ เรามีคอนเทนต์ใหม่มานำเสนอเพื่อนนักวิ่ง
โอ้โหคอนเทนต์ใหม่กันเลยทีเดียว
อาจารย์ต้นเล่าเลยดีกว่านะครับ
<laughs> ถามหน่อยคุณโต้งช่วงนี้ซ้อมวิ่งบ่อยไหม
โอ้ตั้งแต่หลังโควิดเนาะมันก็งานวิ่งก็เลื่อนนะครับ
ครับ
แต่ก็ซ้อมนะครับโดยโดยส่วนตัวเนาะนิสัยเรื่องของอ่าโปรแกรมการซ้อมถ้าเป็นนักเพื่อนนักวิ่งนะครับ
อืม
ที่เนี่ยครับจะสังเกตว่าจะต้องมีโปรแกรมที่ลงคอร์ตกันเป็นประจำอยู่
อ๋อครับ
อืม
ต้องต้องทำทำไงบ้างโปรแกรมซ้อมปกติในรายสัปดาห์ครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้นะ ผมก็จะฝึกนี่
อืม
คอร์ด
ฝึกคอร์ด
ไม่ใช่
พาม
อันนี้มันคอร์ดเชือก โอเคครับ ก็จะมีผมจะฝึกหลายอย่างมากนะครับคุณต้นไม่ว่าจะมี cross training เนาะพวกปั่นว่ายน้ำนะครับ แต่โปรแกรมที่ว่านักวิ่งบอกว่าเป็นลงคอร์ดลงคอร์ดนั่นก็คือการวิ่งช้าสลับเร็ว
วิ่งเร็ว
นะครับ มันก็จะมีวิ่ง sprint ระยะสั้นระยะกลางระยะไกลบ้างเนาะ
ครับ อื ม
เมื่อเมื่อนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยไปลงคอร์ด ห้าพัน นะครับ
โหขอห้าพัน
คูณสี่นะครับ
ครับ
หมายความว่าวิ่ง ห้ากิโลสี่รอบ
อือฮึ
ครับผมประมาณนั้นเลย
ครับ โหดมากเลย นอกจากโปรแกรมคอร์ดแล้วมีโปรแกรมอะไรสลับไปบ้างไหมครับ นอกจากคอร์ดกับ cross train แล้วเนี่ย
อ่าผมก็จะมีเล่นเรื่องของ body weight นะครับ
อ๋อเล่น bodyweight ครับ
แล้วก็อาจจะไปมีมียิมเล็กๆบ้างเนาะแล้วก็อาจจะใช้พวกอุปกรณ์พวกยางยืดมั่งดัมเบลมั่งอ่าพวกนี้ครับที่มาเสริมเขาเรียกว่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ครับ อืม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 
เราต้องให้แข็งแรงไว้
อันนี้ต้องการอะไรครับ ที่เสริมเข้าไปเนี่ย
เออเนาะคิดไปคิดมาก็แปลกเหมือนกันนะ ผมเห็นแพ็กเกจของนักวิ่งนะครับ
อืม
มักจะฝึกลักษณะนี้
อืมอืม
ต้องการความแข็งแรงบ้างเนาะ
ครับ
เอออยากให้มีซิกแพคมีหน้าท้องโอ้มีลอน คือเขาบอกว่ากล้ามเนื้อแกนกลางแกนกลางบางทีก็ไม่รู้ว่าแกนกลางเนี่ยฝึกไปเพื่ออะไรเหมือนกันครับอาจารย์ต้นอืม
ครับ อืม ครับ และนี่จะเป็นที่มานะครับ ผมกับโต้งเนี่ยก็ทำคอนเทนต์สนุกๆขึ้นมาอยากให้ไปช่วยดูกันนะครับ คอนเทนต์นี้คือคอนเทนต์การเตรียมตัวก่อนลงคอร์ดนะครับ
อืม
น่าสนใจไหม
เออ
สนใจให้หน่อย
เฮ้ยผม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 ไม่เคยเอาจริงๆนะอาจารย์ต้น
ครับ
ผมผมไม่เคยเตรียมตัวอะไรอย่างนี้ก่อนลงคอร์ดเลย
ครับ
คือเรารู้ว่าเอ้ยมันมีความรู้เรื่องของการยืดกล้ามเนื้อ
ใช่
เราไปเวทนะ
ครับ
เออเราไปทำอะไรแม้กระทั่งบางคนไปถึงกระทั่งโยโค้งโยคะเนาะเออแต่แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามีโปรแกรมนี้ด้วย
ครับ ความยืดหยุ่นคุณดีพอหรือยัง รู้ตัวเองไหม
เออเคยเช็คนะแต่ว่าไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่า
อ่า กล้ามเนื้อแกนกลางที่บอกว่าใส่เอาใส่เอาบ่มบ่มเนี่ย กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวคุณแข็งแรงดีพอหรือยัง
อืมน่าคิดครับ
อ่าฮะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพื่อที่จะไปวิ่งได้ดีเนี่ยทำได้พร้อมหรือยัง นะครับคำถามสำคัญเหล่านี้นำไปสู่คอนเทนต์สนุกๆที่เราจะทำทยอยนะครับให้นักวิ่งนะครับให้เพื่อนๆนักวิ่งรวมทั้งนักกีฬาประเภทอื่นมันจริงๆมันก็ใช้การวิ่งเป็นพื้นฐานนะครับซึ่งหลักๆแล้วคอนเทนต์เราจะประกอบด้วยนะครับเนื้อหาการเตรียมตัวของนักวิ่งสี่ประเภทหลักๆนะครับสี่อย่างหลักๆเลย
อืม สี่อย่าง วันนี้อาจารย์ต้นจะมานำเสนอนี่
โอ้ยวันนี้ยาวเลยนะครับเดี๋ยวจะทยอยปล่อยส่งคลิปอันที่หนึ่งการฝึกความยืดหยุ่น
โอเคมีอะไรบ้าง ความยืดหยุ่น
ของข้อต่อต่างๆในร่างกาย
โอเค flexibility อันที่สอง
การฝึกการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อให้ฉลาดขึ้น
อื
ครับ
ม มีฉลากด้วยนะ
อัน มีฉลากครับ
เออดี
ต้องต้องใช้แถวนี้ครับแล้วแถวนี้จะฉลาด
โอเคอ่ะอันที่สาม
โอเค อันที่สามคือการฝึกนะครับ แกนกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ
ก็คือ core stability นั่นเอง
ตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่หลาย
อ๋อ
ๆ ท่านที่รักชอบการออกกำลังกายเนี่ย
โอเคและอันสุดท้ายอันที่สี่
ครับ อัน อันสุดท้ายเลยเนี่ยการวิ่งถ้าเพื่อนนักวิ่งสังเกตนะครับ เราจะวิ่งโดยใช้สปริงนะครับ จะเป็นการฝึกสปริงข้อเท้าสปริง ข้อเข่าสปริง
หมายถึงต้องไปซื้อสปริงมาติดแผ่นรองเท้า
นะครับต้องเป็น ใช่ครับไทยวัสดุไม่ใช่นะครับพามเอฟเฟกต้องมาแล้วนี่นะครับ
เฮ้ย
เราจะฝึกสปริงกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งเชื่อแน่ว่าถ้าเพื่อนนักวิ่งค่อยๆตามเราไปทีละคลิปนะครับสี่อย่างเนี้ยเป็นการเตรียมตัวที่ทำให้การวิ่งของคุณดีขึ้นแน่นอน นะครับ
โอเค
อยากดูไหมครับ
โอเคงั้น
ถ้าอยากดูตามมาดูเลย
ไปดูกัน